สี่สิ่งที่ต้องทำเพื่อบรรลุเป้าหมายให้ได้อย่างแท้จริงนะครับ วันนี้ครับผมนำเนื้อหาจากการฟังบรรยายของคุณ Reggie Rivers นะครับเขาเป็นนักข่าวมืออาชีพ เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจครับในรายการ TED นี่เองนะครับเล่าถึงเคล็ดลับในการบรรลุเป้าหมายที่เขาได้เรียนรู้มาจากการปฏิบัติและลงมือทำจริงในชีวิตของเขา มาลองดูกันนะครับว่า สี่ วิธีที่เขาทำมีอะไรบ้าง
Mission to the Moon Podcast.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Remaster อยู่กับผม อ้ำศุภกรอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับมาล้อมวงคุยกันอีกครั้งหนึ่ง พูดถึงเรื่อง สี่ สิ่งที่เราควรจะพึงทำนะครับ เพื่อบรรลุเป้าหมายให้ได้อย่างแท้จริงนะครับ จากเนื้อหาในวันนี้นะครับ คุณ Reggie Rivers นะครับ พูดถึงว่าการที่จะบรรลุเป้าหมายให้ได้อย่างแท้จริงนั้นนะครับ หลายๆคนหากต้องการจะบรรลุสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ตั้งใจทำอะไรไว้นะครับอย่าไปโฟกัสที่มันมากจนเกินไป อืม น่าสนใจนะ ทำไมถึงไม่ต้องไปโฟกัสถึงเป้าหมายตรงนั้นมากนะครับ เขาบอกว่าลืมมันไปเลยนะครับ ลืมมันซะ และสิ่งที่สำคัญกว่าในการบรรลุเป้าหมาย มันคืออย่างอื่น โอ้ อันนี้เป็นแนวคิดที่ไม่ค่อยได้ยินกันนะครับ แต่ว่าเรามาเจาะลึกกันทีละประเด็นละกันว่าทำไมคุณ Reggie Rivers นะครับ ถึงคิดแบบนั้น มีอะไรที่สำคัญกว่าเป้าหมายอีกเหรอ ลองมาดูกันเลยครับ ข้อแรกนะครับนั่นก็คือการตั้งเป้าหมายนะครับยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ แต่ต้องยึดมั่นไว้เป็นเหมือนไบเบิลในชีวิตของตัวเอง การตั้งเป้าหมายนะครับคือการสร้างวิสัยทัศน์ให้เป็นกรอบเป็นโจทย์ของชีวิตนะครับ หยิบยกขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ ก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการย้ำเตือนตัวเองได้อยู่เสมอ ซึ่งการตั้งเป้าหมายนี้นะครับต้องมีความท้าทายเกิดขึ้น ให้นึกถึงภาพที่เราตั้ง เค พี ไอ ของตัวเองตั้ง โอ เค อาร์ นะครับว่าสิ่งที่เราอยากจะทำในปีนี้ในเดือนนี้มีอะไรอยู่บ้างนะครับ และเป้าหมายนั้นๆก็ต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราด้วยนะครับ สร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็นแรงผลักดันเป็น motivation ในการทำงานต่อในการเผชิญเรื่องราวต่างๆไปในอนาคตให้ได้นะครับ แต่การตั้งเป้าหมายนี้นะครับก็ต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เราจะเรียนรู้ต่อไปนะครับ หรือว่ากระบวนการที่เราจะต้องทำมันมา ให้นึกถึงภาพการขึ้นภูเขาครับ เรามีธงนะครับที่จะต้องไปปักอยู่บนปลายภูเขา แต่ระหว่างทางนั้นที่เราต้องเดินขึ้นไปบนภูเขานะครับ มันจำเป็นต้องมีการวางแผน เราจะพักตรงไหน ตั้งแคมป์ตรงไหนนะครับ จะมีระยะเพสในการเดินเท่าไหร่ อากาศที่เกิดขึ้นบริเวณโดยรอบเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งเหล่านี้นะครับ ต้องคิดให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้เป้าหมายนี้เองนะครับ จะมาคอยย้ำเตือนถึงเหตุผลที่คุณเดินทางไปข้างหน้า เหตุผลที่คุณอยากจะพัฒนาตัวเองต่อไป และเป้าหมายนี้เองนะครับจะเข้ามาครอบกับทุกบริบททุกการกระทำที่คุณจะทำต่อไป สิ่งแรกนะครับตั้งเป้าหมายให้อย่างชัดเจนท้าทายและลุยไปกับมันครับ ข้อที่สองนะครับเมื่อเราตั้งเป้าหมายเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปเบื้องต้นเลยคุณ Reggie Rivers นะครับมีการมาบอกเราแบบน่าฉงนใจมากๆว่าตั้งเป้าหมายแล้วลืมมันซะทำไมต้องลืมมันนะครับเพราะเขามองว่าข้อสองนี่เองคือการมุ่งเน้นไปที่พฤติกรรมของเรามากกว่าที่จะไปนึกถึงแต่เป้าหมายของมันนะครับอย่าไปคิดถึงผลลัพธ์มากนะครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่หรือว่าเป้าหมายที่เราจะทำเราจะได้สักกี่วันกี่เดือนกี่ปีนะครับอยากจะถึงมันโดยเร็วที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดในการที่จะทำอะไรให้มันสำเร็จนะครับสิ่งที่สำคัญกว่านะครับนั่นก็คือเราต้องคำนึงอยู่เสมอว่าพฤติกรรมที่เราทำอยู่สามารถนำเราไปสู่เป้าหมายได้หรือไม่นึกถึงการสร้างปราสาทขึ้นมาหนึ่งหลังครับแน่นอนปราสาทหลังนี้นะครับไม่สามารถสร้างขึ้นได้ภายในสามวันเจ็ดวันอย่างแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะมีนวัตกรรมหรือมีวิธีการที่ดีอย่างไรนะครับถึงแม้เราจะสร้างมันได้แต่เราก็จะไม่ได้เรียนรู้ในกระบวนการวันหนึ่งถ้ามันผุพังนะครับมันต้อง maintenance ขึ้นมาเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องกลับไปเรียนรู้มันอีกรอบหนึ่งเพื่อแก้ไขให้เป้าหมายตรงนี้นะครับยังคงสมบูรณ์อยู่เสมอ ถ้าหากว่าเราค่อยๆจะเรียนรู้ไปนะครับและทำให้พฤติกรรมของเราเนี่ยสามารถส่งเสริมกับการที่จะไปถึงเป้าหมายได้นี่เป็นสิ่งที่ยั่งยืนมากกว่าการแค่รีบวิ่งรีบทำเวลาให้ทะลุเป้าไปถึงเป้าหมายโดยเร็วครับความยั่งยืนการมีพฤติกรรมที่สอดคล้องกับเป้าหมายนั่นเองครับ ข้อที่สามครับเป็นข้อที่ผมชอบมากๆเลยครับเขาบอกว่าเมื่อเรามีการกำหนดพฤติกรรมขึ้นมาแล้วให้หลงรักครับในระบบที่เราใช้สร้างพฤติกรรมของเราและนี่คือพระเอกนะครับนี่คือ key factor สำคัญที่จะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายไปได้ครับยกตัวอย่างนะครับหากคุณมีความฝันใดๆสักอย่างหนึ่งอาทิเช่นครับหากคุณอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับวิสัยทัศน์หรือเป้าหมายของคุณคือการได้เป็นมืออาชีพนั่นเองในการเตะฟุตบอลนะครับและการเป็นมืออาชีพคุณจำเป็นต้องมีระบบการซ้อมที่เป็นมืออาชีพเช่นกันใช่ไหมครับมีความเคร่งครัดการทานอาหารนะครับการเลือกกินการเลือกเวลาซ้อมการฝึกความแข็งแรงความอดทนความเฉียบคมและความสม่ำเสมอจำเป็นที่จะต้องมีในความเป็นมืออาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพนักกีฬาใดๆก็ตามสิ่งเหล่านี้นะครับเป็น checklist ที่ต้องมาติ๊กถูกกันอยู่เสมอถ้าหากว่าเป้าหมายของคุณคือการได้เป็นมืออาชีพในวงการใดๆก็ตามเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่คุณต้องหลงรักไม่ใช่ปลายทางที่เราจะไปเป็นนักกีฬามืออาชีพหรอกครับไม่ใช่เป้าหมายที่เราตั้งไว้แต่ต้องเป็นระบบที่เราสร้างขึ้นมาครับคุณจะมีความสุขได้อย่างไรในการที่คุณต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นนะครับในการที่คุณต้องมีความอดทนความแข็งแรงมากกว่าคนอื่นโดยที่คุณไม่เบื่อไปเสียก่อนไม่รู้สึกท้อหรือรู้สึกด้อยค่าไปเสียก่อน ระบบเหล่านี้นะครับเป็นระบบที่ช่วยผลักดันให้คุณไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอนถ้าหากว่าคุณทำอะไรน่าเบื่อซ้ำๆได้เป็นระยะเวลายาวนานมากกว่าคนอื่นนะครับผมเชื่อว่าแรงขับดันตรงนี้เนี่ยจะทำให้คุณสามารถไปถึงเป้าหมายได้ดีกว่าคนอื่นเพราะว่าคุณมีความอดทนมีความสงบอยู่ในใจและมีการย้ำเตือนอยู่เสมอว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับหลงรักระบบที่เราใช้สร้างพฤติกรรมให้มากกว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับเพราะสิ่งนี้จะพาเราไปสู่เป้าหมายอย่างแท้จริงครับ ข้อที่สี่นะครับให้คิดถึงวันนี้พรุ่งนี้สัปดาห์นี้วนไปเรื่อยๆนะครับให้นึกถึงภาพหนูที่วิ่งอยู่ในลู่วิ่งครับวิ่งวนไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะครับวันนี้คุณได้ทำอะไรบ้างที่ทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นลองตั้งคำถามกับตัวเองดูนะครับพรุ่งนี้คุณจะทำอะไรได้บ้างที่จะเข้าใกล้กับเป้าหมายของตัวเองมากขึ้นลองตั้งคำถามนี้ซ้ำดูอีกรอบหนึ่งและสุดท้ายครับสิ่งที่คุณทำในสัปดาห์นี้จะทำให้คุณใกล้ชิดเป้าหมายของคุณได้มากขึ้นมากน้อยแค่ไหนนี่คือสามคำถามสำคัญนะครับที่จะเกิดขึ้นกับการที่เราต้องมาคอยตั้งคำถามกับระบบที่เราทำอยู่ถ้าหากว่ามันทำให้คุณนะครับไปถึงเป้าหมายได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเราค่อยๆมาปรับแก้ระบบที่เราทำดีกว่านะครับให้เราสามารถที่จะมีความสุขกับมันได้บางครั้งตึงไปนะครับซ้อมหนักเกินไปทำอะไรมากเกินไปเนี่ยก็ไม่มีความสุขหย่อนเกินไปก็ไปถึงเป้าหมายช้ากว่าปกติเพราะฉะนั้นในเพสของตัวเองนี้นะครับในจังหวะชีวิตของตัวเองนี้คุณจำเป็นต้องเป็นคนกำหนดเองได้มากที่สุดเพราะระบบนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องกำหนดขึ้นมาเองไม่มีใครมาตีกรอบหรือว่ามาบอกคุณว่าคุณจำเป็นต้องทำสิ่งนี้เพื่อให้คุณประสบความสำเร็จไปถึงเป้าหมายได้มีแต่คุณเองเท่านั้นแหละครับที่เป็นคนตั้งเป้าหมายกับเรื่องนี้ระบบนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นอำนาจในการสร้างของคุณต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเลยครับเขียนสิ่งต่างๆในหมวดหมู่เหล่านี้ขึ้นมาเพื่อวางแผนว่าคุณจะทำอย่างไรเชื่อมั่นในระบบมากๆครับและทำมันอย่างสม่ำเสมอครั้งหนึ่งครับคุณเซเลนาวิลเลียมส์นะครับจากภาพยนตร์เรื่อง King Richard ที่เพิ่งเข้าฉายไปไม่นานนี้ครับนักเทนนิสหญิงระดับโลกนะครับผู้ได้รับการยกย่องนะครับให้เป็นผู้เล่นหญิงที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์กีฬาเทนนิสเลยนะครับเธอเชื่อในระบบการฝึกซ้อมเป็นอย่างมากนะครับแนวคิดของเธอมีความคล้ายคลึงกับคุณเรจจี้ ริเวอร์สเป็นอย่างมากเลยครับเธอบอกว่า everyone's dream can come true if you just stick to it and work hard นะครับความฝันของทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเป็นจริงได้เหมือนกันครับหากคุณแค่ยึดมั่นกับมันไว้มีฐานที่มั่นจับมันไว้ดีๆนะครับและตั้งใจทำมันอย่างต่อเนื่องนี่คือกุญแจแห่งความสำเร็จที่สำคัญที่สุดที่คุณเซเลนาวิลเลียมส์หรือแม้แต่คุณเรจจี้ริเวอร์ฝากให้เราใน อี พี นี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Remaster ใน อี พี นี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังมากๆนะครับหากมีเนื้อหาใดๆอยากให้ผมพูดถึงนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยและหากจะให้กำลังใจกันนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Mission to the Moon รวมถึงรายการ Remaster ด้วยนะครับเรามาพบกันใหม่นะครับทุกวันอังคาร สองทุ่มวันนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast.